โอกาสของจีนหลี่หยิงหยิงตีเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห มาหัวสาวตบโอ้โห
อืมทางด้านของออตมัน
ออตมันออตมัน
เบาๆครับแล้วล้นมาอีกครับโอ้โหแล้วซ้ำลูกนี้ครับเต็มๆเลยครับหลี่หญิงหญิงโอ้รับข้ามมา
โอ้ย ลี ลูกเนี้ยสองจิตสองใจ
ตีอัดมาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเป็นออตมันนะครับตีสามเมตรกลางลูกนี้ตีหนักมากครับ บอลแรกไม่ดีครับยกสูงๆหญิงหญิงตีอุ้ยทัชบอลครับแม
โอ้โห่ หนีไม่พ้นครับ
ครับ
โอ้โหหลี่หญิงหญิงจะตบ
เสิร์ฟมาลูกนี้ครับ สามเมตรกลางอัดไม่มีบล็อกเลยครับจีนนี่ไม่ขึ้นเลยครับแล้วก็เป็นทางด้าน
โอ้โห อาร์ไฟเออร์ทางด้านของออตมันครับ
ออตมันนะครับจะสวนแล้วครับจีนหลี่หญิงหญิงตีเรียบร้อยเลยครับนี่ครับตีสูงมากครับจังหวะนี้ตีนี่บอลมันม้วนลงท้ายคอร์ตพอดีครับหลี่หญิงหญิง บอลแรกไม่ค่อยดีครับลูกนี้ยกมาสามเมตรกลางตีอัดมาโอ้ตีแรงมากครับทางด้านของฮันนาออต้มัน
โอ
บอลแรกพอได้ครับหญิงหญิงตีโอ้โหเหลี่ยมนี้สุดยอดเลยครับ
โอ้ โห เอาคืนครับ
โอ้โห
หลี่หญิงหญิง
บล็อกมาสี่มือนี้เธอตีไม่สะกิดบล็อกเลยครับดู บอลแรกดีครับจ่ายมาสามเมตรแล้วก็ตีเนี่ยครับจังหวะขึ้นของฮันนาออตมันครับ
อื ม ออตมัน
โอ้ยังได้อยู่ครับจีน แล้วก็สามเมตรกลางเป็นหลี่หญิงหญิงครับตีมานี่รับไม่อยู่แล้วครับเอาครับเสิร์ฟมา เอาครับยกมาด้านหน้าโอ้โหแล้วตีอัดลูกนี้ครับออตมัน
เอาเอาเต็มเต็มครับเอาคืน
ยอดเยี่ยมเลยครับนี่ครับบอลแรกใช้ได้ครับหญิงหญิงตีโอ้โหตีสูงมากครับหลี่หญิงหญิงลูกนี้ ยืดไปเนี่ยเหมือนจะเหนือบล็อกเลยนะครับจังหวะตีหัวเสาลูกนี้
อือหือ